พุทธศาสนาสอนเราว่าความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอแต่เป็นพลังที่เกิดจากเมตตากรุณาและปัญญาใจที่อ่อนโยนเป็นใจที่มีความสงบมีสติ และมีความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต เรามักเข้าใจผิดว่าคนที่อ่อนโยนคือคนที่ยอมแพ้หรือถูกเอาเปรียบง่ายแต่แท้จริงแล้ว ผู้ที่มีใจอ่อนโยนคือผู้ที่ชนะตนเองได้ชนะความโกรธความแข็งกระด้างและอัตตาตัวตนที่อยากเอาชนะคนอื่น เพราะการจะใจอ่อนโยนได้นั้น ต้องผ่านการฝึกสติฝึกระวางความยึดมั่นถือมั่นและฝึกเจริญเมตตาจนกลายเป็นธรรมชาติของใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเมตตาเป็นธรรมเครื่องอยู่ของผู้ประเสริฐ ผู้ที่มีเมตตาและใจอ่อนโยนย่อมไม่สร้างเวรไม่ผูกกรรมไม่เพิ่มความทุกข์ให้แก่ใครตรงกันข้ามใจที่อ่อนโยนกลับเป็นเหมือนน้ำใสที่สามารถดับไฟแห่งความโกรธความเกลียดและความแข็งกระด้างของผู้อื่นได้ ลองสังเกตในชีวิตประจำวันหากเราโกรธแล้วโกรธตอบความร้อนย่อมทวีคูณ แต่ถ้าโกรธแล้ว เจอความอ่อนโยนความสงบความเมตตาความร้อนนั้นกลับค่อยๆจางหายไปเหมือนเปลวไฟที่ถูกน้ำดับใจอ่อนโยน จึงเป็นพลังที่แท้จริง เพราะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบข้างได้อย่างสันติไม่ต้องใช้กำลังไม่ต้องใช้การบังคับแต่ใช้ความเข้าใจและเมตตาเป็นเครื่องนำทางในเส้นทางการปฏิบัติธรรมเราสามารถฝึกใจอ่อนโยนได้ด้วยการเจริญเมตตาภาวนาแผ่เมตตาออกไปให้ตนเองและสรรพสัตว์ทั้งหลายคิดในใจว่า ขอให้สัตว์ทั้งปวงเป็นสุขขอให้สัตว์ทั้งปวงพ้นจากทุกข์การเจริญเมตตาเช่นนี้จะค่อยๆหล่อหลอมให้ใจเราอ่อนโยนเป็นมิตรกับตนเองและผู้อื่นมากขึ้น ใจอ่อนโยนยังเป็นกำลังสำคัญในการดำเนินชีวิตไม่ว่า เราจะเจอความทุกข์ความผิดหวังหรือการกระทบกระทั่งจากผู้อื่น หากเรามีใจอ่อนโยน เราจะไม่ถูกคลื่นลมแห่งโลกพัดพาไปง่ายๆแต่จะมั่นคงสงบเย็นและยังเป็นที่พึ่งทางใจให้กับคนรอบข้างได้ ดังนั้นใจที่อ่อนโยนคือพลังแท้จริง เพราะมันคือพลังแห่งธรรมพลังที่ไม่เบียดเบียนพลังที่ทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่าและทำให้โลกใบนี้อบอุ่นสงบ และน่าอยู่มากขึ้น